สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 12 นะครับคลิปนี้นะครับ มีพระเก่าๆนะครับ มา ต่อไปก็เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมนะครับ พรรษาสุดท้ายนะครับ ประมาณปี 2493 ครับ อยู่ในกรอบเก่าเดิมๆนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ครับ อยู่ หุ้มเก่ามานะครับ มีจานนะครับ มีจานสวยเดิมนะครับนะโมพุทธายะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ สวยคมชัดนะครับ ภาพถ่าย พรรษาสุดท้ายนะครับท่านใดที่เข้ารับชมและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ ต่อไปก็มาชมพระชัยนะครับ พระชัยวัดนะครับ รุ่นสร้างเขื่อน หลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังครับ ยุคแรกนะครับ เนื้อสำริดเก่า นานๆมาทีนะครับ พระชัยวัดสร้างเขื่อน ก้นอุดชันนะครับ โบราณครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ ชันโลงนะครับ ที่อุดนะครับ แข็งเป็นหินแล้วนะครับ พระชัยยอดนิยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เนื้อสวยเดิมสุดๆนะครับ พระชัยวัดนะครับ รุ่นสร้างเขื่อนใหญ่นะครับ 2463 หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ นานๆมาทีนะครับ เนื้อสำริดเงินนะครับ สวยงามมากๆครับ สุดยอดพระเก่านะครับ อายุ100 กว่าปีนะครับ ก้นอุดชันโลงนะครับ ตามตำราครับ พระชัยวัดสร้างเขื่อนใหญ่ครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ สวยงามมากนะครับ พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ มีหน้ามีตาเดิมๆครับ ก้นอุดก็เก่ามากๆนะครับ เจาะอุดใหญ่นะครับ สวยเดิมนะครับ ต่อก็ด้วยเหรียญหล่อ พระพุทธเจ้าเหนือพรหมนะครับ เหรียญหล่อนะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้ามาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ เหรียญโบราณนะครับ หล่อเก่า พระเจ้าเหนือพรหมนะครับ หรือพระพุทธเหนือพรหมนะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกครับ ยุคแรกๆนะครับ ประมาณปี 2526 ครับ สวยงามมากนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาเกจิชื่อดังสมุทรปราการนะครับ องค์นี้นะครับ หลวงปู่แย้มวัดด่านสำโรงนะครับ นานๆมาทีนะครับ มือซ้อนนะครับ เนื้อผงคุกลัก จุ่มลักปิดทองเก่าครับ ลักหนาสวยแห้งสวยเดิมนะครับ พระปิดตาหลวงปู่แย้มวัดด่านสำโรง สมุทรปราการนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากครับ ลักเก่าๆหนาๆแห้งๆนะครับ ท่านที่ชอบและสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ลักเก่าสุดนะครับ หลวงปู่แย้มวัดด่านสำโรงครับ จุ่มรักเก่านะครับลงรักปิดทองเก่าทั้งองค์นะครับ ปิดตายอดนิยมครับ หลวงปู่แย้มวัดด่านสำโรง ต่อกันด้วยเหรียญหลวงพ่อกันนะครับวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์เนื้อทองแดงลมดำเก่า เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปี 08 เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกันนะครับ วัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์ ปี 08 เนื้อทองแดงลมดำครับ หาสวยๆแบบนี้ยากนะครับคนรุ่นเก่าได้ไปก็ไปคล้องใช้กันหมดนะครับผิวเปิดองค์นี้ยังจัดว่าสวยครับ หลวงพ่อกันปี 08 นะครับวัดเขาแก้วนครสวรรค์ ต่อไปก็เป็นพระกุวัตุลามณีเนื้อแดงนะครับไม่ค่อยเจอนะครับพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์ ฤาษีหลังพระพุทธชินราชนะครับ หรือหลังนางนะครับเก่ามากๆนะครับด้านหน้าเป็นองค์พระฤาษีครับโบราณครับ หายากสุดๆนะครับพิมพ์พระฤาษีนะครับ เนื้อดินสวยๆเก่าๆ ตัวจริงออกแดงนะครับแดงเข้มนะครับ พระกุวัตุลามณีพิษณุโลกสองหน้านะครับพิมพ์ฤาษีหลังนางครับ สุดยอดพระเก่าๆที่สวยนะครับหลากหลายรายการนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับต่อไปก็เป็น เหรียญห้าเหลี่ยมใหญ่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ จังหวัดปัตตานีนะครับเนื้อทองแดงผิวสวยๆเก่าๆ สวยคมชัดนะครับปี 08 ครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี นานๆมาทีนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ยังสวยครับปี 08 ยอดนิยมนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ พระเก่าๆที่สวยหลายรายการนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเจ้าพ่อเสือนะครับเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมกระไหลทองเก่า เหรียญเปิดศาลเจ้านะครับเหรียญเจ้าพ่อเสือ ยุคเก่านะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ2493นะครับ เหรียญเจ้าพ่อเสือนะครับหายากมากๆนะครับ2493เป็นศาลเจ้าพ่อเก่านะครับที่สร้างมาตั้งแต่ยุครัชกาลที่3นะครับ เหรียญนี้สร้างประมาณปี2493นะครับเสาชิงช้านะครับ หรือแถวเขตบำรุงเมืองนะครับกรุงเทพมหานครครับ ทองแดงกระไหลทองเก่านะครับ2493ครับ เป็นเหรียญโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ ไว้คุ้มครองนะครับเดินทางปลอดภัยครับ เหรียญเจ้าพ่อเสือรุ่นแรก เสาชิงช้านะครับบำรุงเมืองกรุงเทพมหานครครับ สวยงามเดิมๆนะครับเก่ามากๆนะครับบางๆเหรียญห้าเหลี่ยมเก่า หลังอักขระภาษาจีนนะครับ เหรียญเจ้าพ่อเสือ2493ครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับของเข้านะครับล่าสุดครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ สภาพใช้นะครับ องค์ที่3นะครับของรายการครับสภาพใช้เก่านะครับ ผ่านประสบการณ์มาโชคโชนนะครับเผื่อท่านใดอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ ทักกันเข้ามานะครับ พระบ้านยอดนิยม EP ที่12ครับ ใช้เห็นเนื้อในนะครับมวลสารนะครับหลากหลายชนิดนะครับเก่ามากๆครับพระสมเด็จ เนื้อที่สวยบ้านๆนะครับ เนื้อแห้งยอดนิยมนะครับเก่าสวย สนใจไม่ควรพลาดนะครับพระสมเด็จบ้านๆองค์ที่3ครับ ต่อกันด้วยพระ เนื้อผงนะครับองค์นี้ไม่เคยเจอนะครับเป็นพระเนื้อขาวนะครับพิมพ์ชินราชหลวงพ่อหมุนวัดคลอง12 2463ครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ2463สภาพสวยๆเก่าๆมาใหม่ล่าสุดนะครับสุดยอดเกจิเก่ายอดนิยมครับวัดคลอง12สวยงามมากนะครับ และหายากนะครับเนื้อขาว ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับมีหน้ามีตานะครับเก่ามากครับ พิมพ์ชินราชนะครับหลวงพ่อหมุน เกจิเก่าชื่อดังจังหวัดปทุมธานีครับ หลังยันอักขระนะครับ2463เนื้อขาว หายากกว่าเนื้อแดงนะครับ ของเก่าๆสวยๆหลายรายการนะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับพระเก่าๆยอดนิยม ท้ายรายการนะครับปิดท้ายรายการนี้กันด้วยเหรียญ อาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนานะครับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ เหรียญอาจารย์มั่นครับ เนื้อทองแดงสวยเก่าคมชัด สวยเดิมนะครับคากรอบนะครับเหรียญนี้สร้างมาปี14ครับออกที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ออกทางเหนือนะครับเหรียญนี้นะครับวัดเจดีย์หลวงครับ14เนื้อทองแดงสวยๆเก่าๆเดิมๆนะครับปิดท้ายรายการนี้ด้วยองค์นี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ เหรียญเก่ายอดนิยมครับมาใหม่ๆนะครับ พระบ้านยอดนิยม EP ที่12นะครับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไปพบกันคลิปต่อไปครับ